เฮ้ย ฮึบ ไม่ตอบเหรอ
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยแม่ แม่บ่นอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าแม่ไม่อยากฟัง แม่ก็ไม่ต้องมาฟังผมอีก
เฮ้ยมึง เฮ้ย อะไรมึง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าว เริ่มแสดงแล้ว
งง งง งง
ถอยดิ เฮ้ย ถอย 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 ถอยพี่หน่อย ถอยหมอน
หลบเลยพี่ ไปเลย ไป
เฮ้ย อีอ้วน เอาขาเบียดออก อาจารย์ ตั้งใจดู ไอ้เหล่านั้นเจอลูกพี่กูบอกแน่
มึง จบแล้ว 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 ใจเย็น ขอ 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 ขออะไรพี่
ค้อนอะ เอาไว้ทุบ
แต่ลูกชุบมันมีไว้กิน
ไม่ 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 ไม่
ไม่เลยพี่
ไม่เสือกไอ้สัส ค้อนมันมีไว้ทุบ แต่รักนะจุ๊บจุ๊บอ่ะ บอกเธอนะ
ยอดมากเลยพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อสรพงษ์เห็นผมอย่างเงี้ยแม่ผมอ่ะเป็นเจ้าของตลาดนะครับผม
ผมปิติลูกน้องมือขวาของพี่สรพงษ์
ผมนิพนธ์มือซ้ายของลูกพี่ แต่พี่ดูดิ เขาไม่กลัวเราเลยว่ะ
ที่เราออกมาเห็นสายตาคนดูป่ะ
เขามองเราเหมือนหม่ำอะ
ใครวะใครไม่กลัวกูฮะ
เนี่ยคนดูอ่ะข้างหน้าเนี่ย
อ๋อคนอ้วนนี่นะ
เออ
อ้วนเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเธอ
นี่ ไม่กลัวเราอ่ะ
พี่เอาหน่อย
ว่าจัดท่าดุๆให้มันดูให้มันหงอยหน่อยเดี๋ยวผม3 4พี่จัดเลยนะ
เอา
สี่
โอ้ย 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 ไปพี่
มันหงอยแล้ว
ไปเอาแค่นี้นะ
ซ่านะ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮึกครับผม บอกเลยจาก teaser เจอบอกเลยครับโดนต่อยมานะ ผมมีแม่ชื่อไอปีแม่ผมมาขี้บ่น จุกจิกครับผมบอกเลยเรื่องด่าลูกนี่อันดับหนึ่งของโลก นี่ทีเด็ดแฟนของผมไหนใครว่าน่ารักมากขอเสียงหน่อยเร็ว อันไหนแนะนำตัวให้คนรู้จักดิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสาวลักษณาเป็นแฟนของพี่พึกเขา เราอ่ะคบกันมาตั้งนานละ ไม่เลิกสักที เราอ่ะรักกันมากมากใช่ไหมจ๊ะพี่
เนี่ยตอนคบกันแรกๆอ่ะมึงไม่แรงอย่างเงี้ย
พี่อ่ะ เรารักปะล่ะ
จ้า
พอพอพอไปหาอะไรกินได้ละ
เดี๋ยวพี่พาไปตลาดแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านพี่ พี่จะจัดให้อิ่มเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้ไปได้แล้ว
ช่วงนี้สายตายาวครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ตลาดครับนี่ใครครับผม
แม่มึงไง
อ๋อแม่เหรอจ๊ะแม่มีอะไรจ๊ะ
ไปทำอะไรที่ตลาดเนี่ย
ผมมาเดิน ล่นนะครับ
ดีดีกำลังจะใช้ไปซื้อปลาพอดีเลย
แม่จะเอาปลาอะไรอะครับผม
ปลาอะไรก็ได้ที่มันแดกได้อะซื้อมาให้แม่2 โลนะ
โอ้แม่
เร็วๆด้วย
ก็ได้ก็ได้ซื้อปลานะ
เร็วๆอย่าเรื่องมาก
ครับผมแค่นี้นะครับรักแม่นะครับจุ๊บจุ๊บ
โอเค
เฮ้ยพวกมึงอ่ะแม่กูฝากซื้อปลาว่ะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีคำถาม
ถามอะไร
พี่เก่งกับน้องจังเลยแต่พี่กับแม่
เออแม่งไม่ใช่พี่เลยมันไม่ใช่อ่ะ ไอ้เด็กเหี้ย
อย่าพูดอย่างนั้น แม่กูคือบุคคลที่กูเคารพเว้ย
เออแล้วเมื่อกี้มีอะไร
แม่กูฝากซื้อปลามึงไปซื้อปลาให้กูดิ
ไม่
มึงลูกน้องกูนะ
ทำไมพวกผมต้องไป
มึงลูกน้องกูไงกูสั่งมึงมึงก็ต้องไปดิวะ
เออไปก็ได้
เอาไปแล้วบ้างพี่
เอาปลาอะไรก็ได้ที่มันแดกได้อ่ะ
รออยู่ตรงนี้
กูรอตรงนี้นะ
ไป ปาตีนเอาไหม ขา ขา เฮ้ยตอบกูดิวะ อ๋อแม่งไม่มีไมค์
ปลาไหม
มีปลาอะไรบ้างอ่ะ ปลาโบโลไอ้ที่มันเอาไว้ดูดน่ะเหรอ
ไม่ใช่มันมาบนโลก
อ๋อ เออ
เอาปลาอะไรก็ได้มา2 โล
เออที่แดกได้อ่ะ
เดี๋ยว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 กูไม่ถือกลับนะกูอยากให้มึง EMS ไป
เออ
ทำไม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาปลาโบโลมาตัวหนึ่งด้วยเฮ้ยเฮ้ยดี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 
ว่าแอปเปิลน่ะน่ากินนะ
อะไร
เออมึงเคลียร์กับมันก่อนนะเดี๋ยวกูมาจ่ายตังค์อะไรให้กูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
มึงให้กูอยู่กับพ่อค้าเฮงซวยเหรอกูไม่เอาละ
เอออยู่ไป ไอ้ยศ
ฝากไว้ก่อน
แฟนมึงสวยนี่หว่าไอ้เหี้ยผิดคน
เอา
เฮ้ย มานี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มันน้องรักนี่หว่า
ทำไมเออก็น้องรักถูกแล้วทำไม
ชอบอ่ะน่ารักจัง
เดี๋ยว กูให้มึงซื้อปลาตามกูมาทำไม
เดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้มึงเรียกกูปะ
เออเรียกแต่คุยกับเพื่อนก่อน
มึงขอแป๊บได้ปะ
เออกูให้มึงซื้อปลาตามมาทำไม
ไม่มึงไม่เข้าใจเหรอ
กูจะมาจีบน้องเขา
เขาอะบอกว่าส่ง EMS ให้กู
เออ
เฮ้ย
ก็คือรออยู่บ้านไง
ว่าไงมีอะไร
เดี๋ยวคุยกัน มึงอะเสือกนะคิดว่าเป็นพระเอกแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ
คุยแล้วนะมึงนะขอคุยก่อนขอคุยก่อน
แม่งเอ้ย
เหี้ยตัวอันตรายเลย
เฮ้ยน้องสาวไปกับพี่ป่ะน้อง โอ้พึกแฟนมึงเหรอแม่งสวยป่ะกูชอบไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะมากไปแล้วเว้ย
แล้วมึงจะทำไมอ่ะเฮ้ย
ไม่เอาไม่มีเรื่องไม่เอา
เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย
โอ้ยปลาฉ นิดนึงพี่โทษทีโทษที
ไปไหนมาเนี่ย
โทษทีพี่
มันเล่นกูซะเลือดออกทุลุหมดเลย
สวย
เดี๋ยววันหลังผมคืนให้พี่
ดูดิเจอเนี่ย
พี่เจอจริงว่ะ
เฮ้ย
พี่กลับบ้านเราพี่
เฮ้ยเอาแฟนกูไปด้วย
ไม่เอาแฟนพี่
บ้านกูไปทางไหน
ทางนี้พี่ทางนี้กลับบ้านพี่ พี่ผมส่งพี่แค่นี้ล่ะ
เฮ้ยนี่บ้านกูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่มีเรื่องทีไรแม่พี่แม่งบ่นทุกทีเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ฟังเพื่อนแม่กู
พี่ไม่เอาพี่ไม่เขียนลงมาแม่พี่เรียกแม่พี่
แม่พี่เรียกแม่เรียก
เอ้าถ้างั้นเข้าบ้าน
ไอ้พวกเฮียนี่
ปาเข้าบ้าน ไปลูก อ้าวไอ้พึก เลิกเรียนแล้วก็ไม่กลับบ้านมึงไปมีเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม เนี่ยดูสิ ไปมีเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม ดูละน้าฝากดูมาหน่อยนะเดี๋ยวน้าไปเอายามาให้ ได้ค่ะมึงนี่จริงๆเลย รักบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกับเขา ไปยุ่งกับเขาทีไรอ่ะเจ็บตัวทุกทีเลย
นี่พี่ทำเพื่อสาวลักษณานะ
แน่ใจเหรอ นี่พี่ทำเพื่อรักหรือทำเพื่อตัวเองกันแน่ถ้าแค่นี้ยังคิดไม่ได้อะเราก็ไม่มีอะไรเราคุยกันแล้ว
เดี๋ยวซี่สาวลักษณาเดี๋ยว
อย่ามายุ่ง เอาแล้วแฟนเองไปไหนแล้วล่ะ เป็นไงล่ะก่อเรื่องทุกวัน ไม่อยากเจ็บไหม
เจ็บจ้ะ
เจ็บแล้วมึงทำทำไม ขี้เกียจจะมาทำแผลให้แล้วเนี่ย วันวันหาแต่เรื่อง สำนึกกับมึงมีบ้างไหมฮะ
โอ้ยแม่อะไรนักหนาเนี่ย
นี่กูเป็นแม่มึงนะ
ถ้าแม่เบื่อที่จะบ่นผมแม่ก็ไม่ต้องบ่นผมผมเบื่อเหมือนกัน เอา
ถ้าพ่อมึงอยู่อ่ะ พ่อจะไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ไปค่าเทอม เงินก็ไม่มี ก็ต้องไปขอยืมคนอื่นเขา มีลูกเขาทั้งคนหน้าตาไม่ดีสันดานก็ไม่ดีอีก น่าเบื่อจริงๆ ไอ้พึก ไอ้พึกสายป่านนี้แล้วมึงยังไม่ตื่นไม่ไปเรียนหรือไง
เออแป๊บนึงนะแม่อย่าเพิ่งมายุ่งได้ป่ โอ้ อะไรแต่เช้าวะเนี่ย
มึงแหละน่ารำคาญ
เล่นแต่เช้าเลย แม่ แม่
อะไร
เอาเสื้อไปเย็บให้ด้วยมันขาดแล้ว
เออรู้แล้วสร้างปัญหา น่าเบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานพี่ขอโทษนะ
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
พรุ่งนี้สัญญาว่าพี่จะตั้งใจเรียนจะไม่ทะเลาะกับใครอีกแล้วนะครับฟังพี่ก่อนนะ
พอเถอะพี่
นะครับนะพี่สัญญาพี่ นะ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  สัญญาครั้งสุดท้าย
สัญญาก็ได้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม ไปเดี๋ยวพี่พาเอง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันตอนเย็นค่ะ
โอเคครับผม
เหรอสวัสดีครับ เมื่อกี้อ่ะเรายังไม่แนะนำตัวเขาเลยนะ ผมอ่ะชื่อจอน นามสกุลอ่ะเกียวจ้าวจุ๊บจิ๊บ มึงชื่ออะไรวะ
ดี สวัสดีอ่ะ หนึ่งประโยคเอาไว้ทัก แต่ถ้าบอกรักอ่ะต้องทักว่ายังไง ผมอ่ะชื่อต๊อด บ้านอยู่ซอยนานา ข้างโรงแรมราชาที่เขาว่ามีชาวรัสเซีย
น้ำครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คนนั้นน่ารักเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่มานี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งออก
ไหนวะไหนวะ
เดี๋ยวนะ สวย
มึงทำอะไรหน้าเมนอีกเนี่ย
สาวๆพี่พึ่งดิ
คนไหนดีวะ
คนนั้นพี่เอสเปรสโซ่วะน่ะ
มันคืออะไรวะ
สวยคมแต่นมไม่มี
เมื่อวานนะขอบคุณมากเลยถ้าไม่ได้เองสองคนนี่สงสัย เละเป็นโจ๊กข้างทาง
ไม่เป็นไรพี่ ถ้าผมมาทันนะมันเจ็บเจ็บแน่เจ็บมากด้วย
มันเจ็บหรือกูเจ็บ พี่ไป ขอบคุณมากมา
พี่ไปตลาด
ดีกว่าพี่ไหมเดี๋ยวไปรับแฟนพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตลาดด้วยกันโอเคอะโอเคอะ ไป มารับแล้วครับผม
มาสายนะเนี่ยตลอดเลย
อ้าว อ้าวเดี๋ยว โอ้ยขอโทษนะ
เนี่ยค่าเทอมก็ไม่มี ต้องไปหายืมคนอื่นเขาหนี้เป็นสิน
ปิ๊ก
พี่มาได้ยังไงอะ
เฮ้ย นี่ที่มึงยืมไว้เมื่อไหร่จะคืนวะ
ฉันขอเวลาอีกหน่อยนะพี่
ได้ไง พูดอย่างนี้กี่ครั้งแล้ว
ฉันขอเวลาอีกหน่อยนะ พี่ฉันขอเวลาหน่อยพี่
เอ๊ะ
ตอนนี้ลูกฉันต้องใช้เงิน ฉันขอเวลาอีกหน่อยพี่
ลากูวะ
อย่านะพี่ ฉันขอเวลาหน่อยนะ พี่ต้องใช้เงิน
กูใคร ผัวมึงใช่ไหม
อย่าพี่
จำไว้เลยเว้ย ให้เวลามึง3 วัน ถ้ามึงไม่เอามาคืนกู เดือดร้อนแน่อีก
เขาอารมณ์ดีอยู่อะอะไรอะไรก็คงดีกว่านี้ พี่ไม่น่าด่วนจากไปเลย
โอ้ย หิวข้าวอ่ะ พ่อค้า มีอะไรกินมั้งเนี่ย กินอาหารเหลือเหรอวะ เออกินก็ได้ หิว ยำอะไรวะเนี่ย ยำคนเท็จ ยำปลาเจ็ด ยำหัวปักหัวเป็ด ยำหัวเป็ด เมนูอะไรอ่ะ ฮะยำ7 เม็ด เออนั่นแหละยำ7 เม็ดเลย ไข่เจียวเหนียวจังวะ
เสร็จยังเนี่ย
อ้าวพี่ปีกไปไหนละจ๊ะ ก็เอาเสื้อไปเย็บให้ไอ้บึกมันนะสิ มันนึกว่าตัวเองเป็นนักรบหรือไงก็ไม่รู้ ตีกันทุกวันเสื้อขาดหมดบ้านหมดแล้ว ฉันไปก่อนแล้ว ดูผลไม้ก่อนสิจ๊ะพี่ วันนี้มีอะไรบ้างล่ะ เยอะแยะเลยเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงอะ
อะไรเนี่ย
ออกไปดิพวกเมียกูจะนั่ง
อะไรวะสั่งกับข้าวไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่แดกที่ไหนวะ
เฮ้ยออกไปดิ
ฮะ รู้เปล่าที่มึงด่าอยู่เนี่ยลูกใคร มีบอกไหม
แม่ค้าฟังกู กูพงพันลำลูกเจ้าของตลาดเว้ย
เออได้ยินแล้วนะก็คือลูกเจ้าของตลาดมึงอย่าหือ
สักทีดิสักที ไอ้พวกมึงอะไปนั่งเอง
ไอ้พี่ มากินข้าวมา
แล้วใครมันเตะ กูอยากให้รู้นะ
ไม่รู้นะ กินยำเลยดิพี่
ยำหัวปัก อ้าวไอ้พวกเด็กข้างไข่นี่หว่า
เฮ้ยใจเย็น
พี่กลับเถอะไหนสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่มีเรื่องอีกอ่ะทำไมพี่จะผิดสัญญาแบบนี้ทำไม
เฮ้ยอะไรกันหนาวะ
พี่ถึงทำกับรักแบบนี้อ่ะ รักเคยมีความหมายกับพี่บ้างไหม พี่เคยรักรักบ้างหรือเปล่า ที่ผ่านมาที่รักทุ่มเทพี่ทุกอย่างอ่ะแต่ขออย่างเดียวอ่ะ ขอให้พี่เลิกมีเรื่องกับไอ้พวกนี้อ่ะ
ทำไมสวรรค์สนามไม่เข้าใจพี่อะ
อ้าว โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เราเลิกกันเถอะ
เออไปไหนก็ไป
ไป ไป เฮ้ยพึกแฟนมึงเหรอ มองหน้ากูดิมึงไม่มีแฟนแล้วนี่แฟนมึงไปแล้วอ่ะทำไงดีวะฮะกูจะทำไง
ของมึงนั่นแหละมึงได้เลิกกับแฟนมึงเนี่ย
จะทำไมอ่ะก็กูต้องสู้มึงสู้ดิ
นี่มันจริงนะดูดิดูดิที่ขายไม่ได้คนนี้แหละ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
อย่าลูกฉันเลยอ่ะ
อีแกมึงไม่เกี่ยวกูออกไป
แม่
อย่าลูกฉันเลย
ไปแม่ ไปแม่ไป
เฮ้ย
แม่อยู่ผมก่อนแม่ แม่อยู่ผมก่อนแม่
จากเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่พลิกชีวิตของผม วันที่ทำให้ผมเปลี่ยนไป ซึ่งมันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ที่ผมไม่มีวันลืมมันได้ เหตุการณ์ที่แม่ผมถูกยิงในครั้งนั้น มันทำให้ผมได้รู้ว่า คนที่รักเรามากที่สุด นั่นก็คือแม่ ถึงแม้เขาจะขี้บ่น ชอบจุกจิก แต่ผมก็ได้เข้าใจในวันนี้ว่า แม่ทำเพราะอะไร ทำเพื่อใคร แม่ทำเพราะรักเรา ทำเพราะเป็นห่วงเรา เขาถึงได้ทำมัน ไม่ว่าลูกจะดี หรือไม่ดี หรือเลวขนาดไหน แม่ก็ยังรักเราเสมอ ถ้าหากผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ทำให้แม่เสียใจ ผมจะไม่ทำให้แม่หนักใจ ผมจะไม่ทำให้แม่เป็นห่วง และผมจะไม่ทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นกับแม่ของผมอีก
ก็เหนื่อยๆแม่ครับวันนี้ ธุรกิจมัน ยุ่ง เครื่องยนต์ที่สั่งจากนอกมามันราคาขึ้นขึ้นลงลงก็ เหนื่อยนิดหน่อย ไป เดี๋ยวแม่ รักแม่นะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านไปก่อนผมมาก่อนเดี๋ยว ครับ จากเหตุการณ์ในวันนั้นอ่ะ ถ้าผมอ่ะ ไม่มีคนละแวกแถวตลาดนั้นอ่ะช่วยเรียกรถพยาบาลให้ผม ผมก็คงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนแม่หรอกครับ ซึ่งตอนนี้ผมอ่ะเป็นนักธุรกิจไปแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนว่า เกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะ มีแม่เพียงคนเดียวนะครับ อย่าลืมทำดีกับท่านบ้างนะครับถึงแม้เขาจะขี้บ่น เรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยเขาก็บ่นอยู่แล้วล่ะ แต่พยายามเข้าใจเขาหน่อยเขาทำเพื่อเราครับผม อย่าลืมนะครับทำดีกับท่านบ้างก่อนที่ท่านจะไม่มีโอกาส เหมือนอย่างผมเนี่ยเกือบไม่มีโอกาสแล้วครับผมครับ